Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
เขามีGPS ติด
โอ้นะโอ้ย
มีตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ย
ช้างกินอ้อยช้างลักอ้อยได้
มา
โอ้ my god มาเบิ่งพี่น้อง สร้างปล้นรถอ้อย พูดอะ รถอ้อย โอ้ ซุ่มได้บ่นี่ ชุดละมังนี่ พวกลองหันมันเอาทั้งเทิงพุ่นดิเปิดกล่องกับพระท่าน มันจะไปง่ายไหมนั่น
ง่าย เดี๋ยวรถเขาขยับมันก็ได้ไปนะ มันไม่ยอมมันขวางรถเขาอีก
นานมันไม่ยอมโอ้ย โอ้ my god แกละ
เนี่ยอารมณ์ดีหูมันสะบัดสะบัด กินยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มดู
งานงอกแล้วดีนะมันบอกโคน โง่ยบึบลง
ล็อกรถไว้ก่อน
โอ้ ยล็อกรถไว้เลย มันจะได้ไปไหมเนี่ย ไอ้รถก็ไอ้รถบรรทุกไม่ไปหรอ มันน่าจะค่อยขยับไปนะ
วันนี้มี
รอรถ อ้อยไปแล้วก็ตามตูดไป
GPS ติด
โอ้นะโอ้ย
มีตัวเดียวเนี่ยตัวเนี้ย
ช้างกินอ้อยช้างลักอ้อยได้
มา
เดี๋ยวมันก็นั่นหลบให้
โอ้ my god มาเบิ่งพี่น้อง
เอาพ่อใหญ่นี่แม่ ห่วย
สร้างปล้นรถอ้อย
เอา
พูดอะ
บังช่าง
รถอ้อย โอ้ ซุ่มได้บ่นี่ ชุดละมังนี่
หนา
พวกลองหันมันเอาทั้งเทิงพุ่นดิ
ก็รถไม่ยอมไป
เปิดกล่องกับพระท่าน
ลากไปแล้วไปอยู่ข้างทาง เล่นไม่อยู่ข้างทางเลยขวางรถเขาอยู่งั้นไม่
มันจะไปง่ายไหมนั่น
ง่าย
ยอมเดี๋ยวรถเขาขยับมันก็ได้ไปนะ มันไม่ยอมมันขวางรถเขาอีกไป้แล้ว
นานมันไม่ยอมโอ ย
ต้องมีคนไล่ละ
โอ้ my god แกละ
เอ๊ะ Please go ไปทางไหนอะเข้าทางนู้นเหรอ
นู่น <laughs> วิ่งเข้าป่าไปเลย
มีคนมาไล่เปล่า
วิ่งฝั่งไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ไปนู่นข้ามเห็นไหมทางเดินนั่นน่ะ
เออทางเดินมันเนาะ
วิ่งขึ้นไปนู่นไปเลย
อ๋อทางเดินมัน
นู่นไงเห็นนั่นน่ะนะ
โอ้ ฮะ
เห็นไงเห็นตูดมันอยู่นั่นน่ะ
อ๋อโอ้รถ
มันยืนอยู่นั่นนะ นั่นนะ
โอ้นั่นไงเห็นตูดอยู่
ตูดมันอยู่นั่นเนี่ย
นู่นเห็นพลังลาง เห็นพลังลาง
มันกลัวนะ
โจรป่า
วิ่ง
โจรสีแจ้งไปไงอืม
หลังมัน มี GPS อยู่ไง
อืม
คงใช้เสียงให้มันได้ยินน่ะ
อืม อืม หนีเลยป่า
สามรอบอะไรมันเป็นเหลี่ยมๆอยู่บนคอบนหลังมัน
เออ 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 โอ้เขาใส่ปลอกคอนไว้อะเนาะ โอ้รถติดยาวเหยียดเลย เหยียด
Tobi ist auch auf einer Ewig.
อะ
ตัวเดียวเนี่ยแหละ
Da beim Liegen.
โอ้ตลาดยันอัน ตัวน้อยโดดขึ้นรถอีกแล้ว คนน่ะทั้งนี้ก็ติดยาวทั้งนั้นก็ติดยาวเอ้า
ก็มันเล่นขวางถนนเลย
เอ้า
อีกหน่อยรถติดยาว
Es gab nur Kühe, wa?
คือ
โอ้
979
ยังไงอยู่ซ้ายมือนี่ไง
ก็ไปแม่นะคะ
เอา ชะลอ
เขาจะถ่ายรูป
ไปเลย